คลิปนี้เราจะพามาดู Total Combo Set เซตสว่านบวกไขควงกระแทกไร้สายรุ่นนี้กันนะคะจะมาพร้อมกับสว่านไร้สาย
ในเซ็ต
สิบสอง โวลต์ รุ่นนี้ TDLI หนึ่งสองสองศูนย์สอง ปรับความเร็วรอบได้ สอง ระดับ ระดับที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อย รอบต่อนาที ระดับที่สอง หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที และรุ่นนี้นะคะ ปรับ torque ได้ถึง สิบห้า ระดับ หัวจับดอกสูงสุด สิบ มิล บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยใช้งานได้หลากหลายงานเล็กงานใหญ่ก็หายห่วง ถัดมาที่อยู่ในเซตเดียวกันนะคะ จะเป็นไขควงกระแทกไร้สาย สิบสอง โวลต์
รุ่น
TIRLI หนึ่งสองศูนย์หนึ่งห้า รุ่นนี้นะคะ ความเร็วรอบอยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาที อัตรากระแทก สองพันแปดร้อย ไอ พี เอ็ม แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย นิวตัน และที่สำคัญนะคะ ในเซตนี้ยังแถมฟรีลูกบล็อกและดอกไขควง ไม่พอเท่านั้นเพราะต่อที่สอง รับฟรีไปอีกกับเครื่องผสมอาหารไร้สายซื้อ
เนื้อ
Combo Set ชุดนี้ และต่อที่ สาม พิเศษสุดๆ ซื้อสินค้า Combo Set ตัวนี้กับร้าน แอทโฮม สิริโภคานะคะ แถมฟรีไปเลยสายชาร์จ Type C เรียกว่าครบชุดพร้อมใช้งาน Combo Set โปรดีแบบนี้มีจำนวนจำกัด สนใจสอบถามสามารถทักเข้ามาสอบถามที่ แอทโฮม หรือแวะเข้ามาหน้าร้านได้เลยค่ะ